ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับพี่ต่ายอีกแล้วนะครับ ที่ Isuzu King ยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมือง หาง่ายครับ จะอยู่ใกล้ห้างโรบินสันนั่นเอง แล้วก็โชว์รูมของ Isuzu King ยนต์นะครับ จะอยู่ติดถนนใหญ่ด้วย โดยถนนหลักที่พี่ต่ายอยู่ จะเป็นถนนเส้นบุรีรัมย์นางรอง วันนี้วันที่เราพบกันนะครับ ก็จะตรงกับวันพฤหัสที่ สิบห้า กันยายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั่นเองก็เดี๋ยววันนี้นะครับพี่ต่ายก็จะมีปล่อย หนึ่ง คันเป็น เอฟ ซี จากอำเภอบ้านกรวดนั่นเอง ส่วนรถเป็นรถรุ่นไหนนะครับ ก็เดี๋ยวจะพาไปดูแล้วก็วันพรุ่งนี้ก็จะมีจะมีของคุณแม่ทวินอีก หนึ่ง คันนะครับ ก็ถือว่า สอง คันนี้เป็นรถที่น่าดูทั้งคู่เลย แล้วก็ ที่ไปไล่ดูจากสต็อกเมื่อกี้นะครับ ก็มีรถพี่ต่ายเข้ามาเพิ่มน่าจะประมาณสัก ห้าถึงหก คัน ก็เดี๋ยวเราต้องมาสั่งแต่งกันด้วยนะครับ ก็มีแต่คันรีบๆทั้งนั้นเลย แต่ว่าตอนนี้เราไปดูรถจาก เอฟ ซี อำเภอบ้านกรวดกันก่อนดีกว่า เชิญครับ ครับ แล้วก็จะเป็นเจ้าคันนี้นี่เองนะครับ ที่พี่ต่ายจะปล่อยแล้วก็จะมาถ่ายให้ดูในวันนี้มี เอฟ ซี ขอมาด้วยว่าเฮ้ยจัดส่งประมาณไหนครับที่หน้าหลังมันเท่ากันหน้าไม่เชิดหลังไม่ต่ำอะไรประมาณนี้นะครับคันนี้เป็น เอฟ ซี จากอำเภอบ้านกรวดนั่นเองก็จะเป็นของคุณน้องภาสกรจันทีนะครับคันนี้ที่น้องภาสกรเลือกใช้นะก็จะเป็นเจ้าตัว Cab โฟร์ หนึ่งจุดเก้า เกรด S ตัวนี้จะเป็นสีบรอนซ์เงินนะเดี๋ยวมีการไปส่งที่บ้านนะครับราคาปัจจุบันอยู่ เจ็ดแสนสามพัน บาท แต่ว่า ของน้องภาสกรเนี่ยน้องลิขิตแสนลำแนะนำมานะ ออกไปแล้วนะครับก็จะเขาเรียกว่าได้ราคาเดิมคือ หกแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทนั่นเองได้มาเลยนะครับไฟหน้าแบบ multi-reflector หรือว่าไฟตาเพชรนั่นแหละแล้วก็กระจังหน้าของเจ้าตัวเกรด S เนี่ยเขาเรียกว่ามันมาพร้อมกับกระจังหน้าที่ดูดุดันมากๆเลยนะครับมาในสี two-tone ด้านบนมันจะเป็นสีดำเงาเขี้ยวด้านล่างมันจะเป็นสีเงินนั่นเองแล้วก็โลโก้ของ Isuzu ก็จะเป็นสีโครเมียมเรียกได้ว่าคงทั้งความหรูหราและก็ความคมเข้มหน้าตาเขาหล่อมากๆเลยทีเดียวรุ่นนี้นะครับไม่มีไฟตัดหมอกมาให้นะแต่ว่าเขาจะมีเบ้าไฟตัดหมอกเราก็สามารถใส่เพิ่มได้เลยไฟเลี้ยวนะครับที่อยู่ด้านข้างกันเนี้ยมันจะเป็นเจ้าตัวไฟเลี้ยวนะ ไม่ใช่ไฟตัดหมอกแต่ว่าถ้าจะให้ดูเก๋ไก๋สักนิดนึงเนี่ยนะครับไปใส่เจ้าชุดสเกิร์ตก็ได้นะหลายๆท่านก็ถามว่าสเกิร์ตหาซื้อที่ไหนประดับยนต์ก็ได้นะครับแล้วก็หรือไม่ใครอยากติดตั้งก็ต้องเข้าไปที่โคราชนะของพี่ต่ายก็อีซูคิงยนต์โคราชสำนักงานใหญ่นะครับเขาจะมีพร้อมติดตั้งนะแล้วก็ตัวระบบความปลอดภัยของเขาเนี่ยก็มี เอ บี เอส มาให้นะครับถุงลมนิรภัยคู่หน้าแล้วก็เข็มขัดนิรภัย สามจุดห้า ที่นั่งส่วนการจัดทรงนะครับเอามาถึงที่ เอฟ ซี คอมเมนต์มาอยากรู้เราสังเกตดูไหมครับว่าเจ้าคันนี้หน้าหลังมันมันแทบจะเสมอกันเลยนะครับเพราะฉะนั้นมันจัดทรงเนี่ยจะจัดทรงที่หน้าหนึ่งแล้วก็หลังสามนั่นเองมันจึงทำให้หน้าไม่เชิดนะครับแล้วก็พอดีกันมากๆส่วนยางที่มันใช้โดยปกติเนี่ย มันจะมาพร้อมกับเจ้าตัวล้อกระทะถูกต้องไหมครับ แต่ว่าคันนี้นะ มันเปลี่ยนเป็นเจ้าตัวแม็กซิ่งขนาด สิบแปด นิ้วมาในโทนสีดำทั้งหมดเลยนะครับ ดุมล้อครอบล้อโอ้โห มาสีดำทั้งหมดเลย แล้วก็ตัวนี้นะครับก็ใส่ยางหนานะยางของมันเนี่ยจะใส่เป็นเบอร์ สอง ห้า ห้า ห้าสิบ ทั้ง สี่ เส้นเลยนะครับ ทั้ง สี่ เส้นเลย จากค่ายเจ้าตัว Leo Tire นั่นเองเป็นรูปสิงโตนะก็ถือว่าเป็นยางอีกแบรนด์หนึ่งที่ดังมากๆเลย อันนี้นะครับก็จะใส่สตัดปรับเกลียวโหลดลงไป หนึ่ง นิ้วนะครับแล้วก็ตัว Cab โฟร์นะครับสัญลักษณ์ของเขาเนี่ยมันจะเป็นสติกเกอร์สี เทานั่นเอง กระจกด้านข้างนะครับ ตัวนี้มันจะมาพร้อมกับกระจกที่เป็นสีเดียวกับตัวรถ แล้วก็ใบปัดน้ำฝนรุ่นนี้เราสามารถยกขึ้นได้เลย ตัวเกรดตัวเกรด S นะครับ มันไม่มีรีโมทมาให้นะ แต่ว่าเราก็สามารถใส่เพิ่มได้ เพราะว่ามันมี central lock มาเรียบร้อยแล้วนั่นเอง แล้วก็ตัวกันสาดอันนี้ติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับ ครอบมือเปิดก็ติดตั้งให้เรียบร้อย ตัวนี้มันจะเป็น ตัวปิดเข้าไปเฉยๆ มันจะไม่ใช่โครเมียมทั้งอันนะ แล้วก็ตัวกระบะท้ายของเขาเนี่ย กระบะท้ายเนี่ย เราใส่กระบะ liner เรียบร้อย ถึงมันจะเป็นสี่ประตู แต่ว่ากระบะท้ายมันก็มีมิติที่ใหญ่มากๆเลยนะ มันก็สามารถขนได้เยอะพอสมควรแหละ หลังจากที่เราเห็น เอฟ ซี ที่อยู่ เมืองยางเมืองยางใช่ไหมที่เขาทั้งโอ้โหล้อล้อแม็กใส่ทั้งสี่ล้อนะครับพร้อมยางแล้วก็ตัวข้าวสารและถังน้ำแข็งก็ยังเหลืออีกนะโอ้โหบรรทุกได้เยอะจริงๆ ไฟเบรกดวงที่สามก็มีมาให้เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ทีนี้เจ้าตัวแม็กด้านหลังของมันก็เป็นขนาดเดียวกันเลยนะก็เป็นขนาดเดียวกันก็คือมันจะเป็นอ่าเขาเรียกว่า ขนาด สิบแปด นิ้วเหมือนกัน แล้วก็ยางใช้ขนาดเดียวกันนะครับ ก็จากค่าย Leo Tire Thunder ร้อยโอ้โห ตัวนี้ใส่กล่องโหลดนะครับ โหลดลงไป สาม นิ้วนั่นเอง แล้วก็เดี๋ยวพี่ต่ายให้ดูนะครับว่ามันยื่นมันล้นไหม มันไม่ มันไม่เท่าไหร่นะครับ นิดหนึ่งนิดหนึ่งอ่า แล้วก็ตัวนี้มันไม่มีกันชนท้ายมาให้นะในตัวของตัวเกรด S แต่ว่าโอ้ย ถ้าโชว์แบบนี้มันก็ดูสวยเหมือนกันนะ มันดูเท่ไปอีกแบบหนึ่ง ซึ่งตัวยกสูงเนี่ยเราจะมาทำเหมือนเขาไม่ได้นะ ถ้าทำเนี่ยต้องหาแผ่นมาปิดนะ ไม่งั้นมันก็จะไม่เป็นแบบนี้ มือจับนะครับ อันนี้พี่ต่ายก็ปิดโครเมียมไปให้เรียบร้อยแล้ว เอา อันนี้ก็จะเป็นภายนอกโดยรวมนะครับของ เอฟ ซี จาก อำเภอบ้านกรวดนะครับของคุณน้องภาสกรจันทีนั่นเองในรุ่น Cab โฟร์ หนึ่งจุดเก้า เกรด S สีบรอนซ์เงินราคา เจ็ดแสนสามพัน บาทนะมาพร้อมกับแม็กซิ่งจัดทรงแบบสวยๆนะ เดี๋ยวไปดูภายในกันบ้างไปไปแล้วก็ตอนนี้เปิดประตูรับทรัพย์เรียบร้อยนะครับ ก็ฝากระโปรงเปิดนะครับ พร้อมที่จะพามาดูเครื่องยนต์แล้วก็ประตูก็เปิดเรียบร้อยนะครับ พร้อมที่จะพาไปดูภายในแล้ว ทวนนิดนึงนะครับ คันนี้นะครับมันจะเป็นเจ้าตัว Cab โฟร์ หนึ่งจุดเก้า เกรด S สีบรอนซ์เงินเกียร์ธรรมดานะครับ ราคาของมันเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดแสนสามพัน บาทนั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าภายในของมันจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ มันก็เรียกว่าราคามันถูกเพียงแค่ เจ็ดแสน ภายในมันจะทำมาดีไหมนี่เห็นไหมครับตัวนี้มันก็จะเป็นแผงประตูของเขาในตัวของตัวเกรด S นะครับแผงประตูของมันเนี่ยก็จะออกแบบให้เป็นสีดำทั้งหมดนะครับมันก็ทำให้ดูมีความสปอร์ตแล้วก็ลงตัวที่เปิดประตูนะครับด้านข้างของมันที่พักแขนเนี่ยมันก็จะมีเบาะนุ่มมาให้ด้วยสามารถควบคุมกระจกขึ้นลงด้วยไฟฟ้านะครับไม่ต้องใช้มือหมุนแงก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 เออตัวนี้มันเป็นไฟฟ้าถือว่าราคา เจ็ดแสนนี่ก็หืมก็เรียกว่าสุดยอดมากๆตัวที่นั่งนะครับที่เป็นตอนที่สองเนี่ยภายในห้องโดยสารของเขาเนี่ยออกแบบให้มีความกว้างนะครับถึงมันจะเป็นตัวเตี้ยก็เถอะแล้วก็มาพร้อมกับเจ้าตัวเบาะผ้านะครับมันเป็นผ้าเกรดพรีเมียมหมอนรองศีรษะมันมีมาให้ทั้งสามที่นั่งเลยนะครับแล้วก็รวมถึงเจ้าตัวเข็มขัดนิรภัยเองเนี่ย ด้านหลังเนี่ยมันก็จะเป็นเข็มขัดนิรภัย สามจุดสาม ที่นั่งนะครับโอ้โหอันนี้ก็ด้านเขาเรียกว่ามันยังไงอะตัวผ้าบุหลังคาเมื่อกี้ว่าจะพูดอะไรนะลืมเอาตรงนี้ดีกว่าเอาผ้าบุหลังคานะครับมันจะมาพร้อมกับผ้าบุหลังคาที่เป็นสีเทานั่นเองไฟส่องสว่างของเจ้าตัวเกรด S มันจะมีหนึ่งจุดนะครับก็คืออยู่ตรงกลางสุดนั่นเองแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าแสงสว่างมันเยอะให้แสงสว่างที่เพียงพอรอบบริเวณห้องโดยสารอยู่แล้วนะครับยางปูพื้นของมันเนี่ยเราก็จะจัดยางเป็นถาดตัวนี้เขาเรียกว่าถาดเล็กนะก็จะจัดรองเข้าไปให้เพราะว่าติดรถมันไม่มีพื้นห้องโดยสารนะครับของมันก็จะเป็นพรมสีดำแบบนี้เลยแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันบ้างนะครับด้านหน้า เจ้าตัวเกรด S คันนี้นะครับมันมีการบุนุ่มมาให้ทั้งสี่บานเลยแต่ว่ามันพิเศษตรงที่ว่า บริเวณฝั่งของผู้ขับขี่นะครับมันสามารถควบคุมกระจกได้ทุกบานเลยนะไม่ว่าจะเป็นล็อกประตูล็อกกระจกนะครับกระจกขึ้นลงตัวเกรด S นะครับมันจะลงออโต้แต่ไม่ขึ้นออโต้ปรับกระจกมองข้างนะครับมันก็สามารถปรับได้ด้วยไฟฟ้านะเราก็โยกเอาแบบนี้หลังจากที่เราเลือกด้านซ้ายด้านขวาแล้วที่เปิดฝาถังน้ำมันนะครับมันจะอยู่ตรงนี้ไม่มีตัวปรับระดับไฟนะครับในรุ่นนี้แล้วก็มาพร้อมกับเจ้าตัวเบาะนั่งคู่หน้าที่ทรงสปอร์ตมากๆเลยมันเหมือนกับรุ่นอื่นนั่นแหละเบาะทรงของเขาเนี่ยแต่ว่ามันจะเป็นเจ้าตัวผ้าสีดำนะครับเดินด้วยด้ายสีเทามันก็ให้อารมณ์ที่สปอร์ตข้อดีของการใช้เบาะผ้าแบบนี้คือมันมีความทนทานแล้วก็ใช้งานได้ยาวนานนะครับมันรักษารูปทรงได้นานดีนะมันไม่ยับยุยี่ง่ายพวงมาลัยเนี่ยของมันก็ออกแบบให้มีความสปอร์ตเหมือนกันเหมือนรุ่นอื่นนั่นแหละแล้วก็ปรับระดับได้มากถึงสี่ระดับนะครับก็ไม่มี multifunction ให้ไม่เป็นไรนะครับส่วนระบบความบันเทิงของมันเนี่ยมันก็จะเป็นเจ้าตัวหน้าอ่าไม่ใช่หน้าจอสีมันเป็นเครื่องเล่นแบบหนึ่งดินนะครับด้านบนมันก็จะเป็นเล่น ซี ดี เอ็ม พี สาม ยู เอส บี ใช่ไหมด้านล่างมันก็จะเป็นช่องว่างแต่ว่า ถ้าสมมติว่า เอฟ ซี ท่านใดนะครับอยากได้มากกว่านี้เราก็สามารถติดพวกจอ Android ได้นะซึ่งพวกนี้เราสามารถเอาไปเพิ่มในราคารถเพื่อผ่อนได้นั่นเองคือเราไม่ต้องจ่ายเงินสดก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับรวมถึงพวกล้อแม็กซ์อะไรอย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกันทั้งหมดเลยแล้วก็ตัวนี้นะครับเจ้าตัวแอร์ของเขาเนี่ยใช้งานง่ายมากๆเกรด S ตัวนี้ตัวนี้จะเป็นตัวปรับทิศทางของลมแอร์ปรับพัดลมแอร์ปรับน้ำยาแอร์นะครับโอ้โหก็มาพร้อมกับฟิลเตอร์ที่สามารถกรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ได้ด้วยอันนี้นะครับมันก็จะเป็นเจ้าตัวเกียร์ซึ่งเจ้าตัวเกรด S เนี่ยมันดีมากๆเลยตรงที่ว่าเฮ้ยอยากได้เกียร์ออโต้มันก็มีให้เลือกอยากได้เกียร์ธรรมดาก็มีให้เลือกคือถ้าใครอยากได้อารมณ์ที่สปอร์ตนะครับก็พลาดไม่ได้กับเจ้าตัวเกียร์ธรรมดานะครับหก speed ให้อัตราทดต่อเนื่องแล้วก็ขับได้สนุกมากๆเลยในส่วนของเครื่องยนต์ของมันเนี่ย หลายๆท่านขอมามากๆเลยนะครับว่าเฮ้ยมันน่าจะมีเจ้าตัวเครื่อง สามจุดศูนย์ เหมือนเจ้าตัวแคปไม่มีนะครับตัวนี้ไม่ว่าจะเป็นเกียร์ออโต้หรือเกียร์ธรรมดามันก็จะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซีนะครับโดยตัวนี้มันจะมีเจ้าตัวเทอร์โบแปรผันขนาดใหญ่นะครับ การที่ใช้เทอร์โบขนาดใหญ่แล้วก็เป็นแบบแปรผันเนี่ยมันดีตรงที่ว่าเมื่อเราต้องการสมรรถนะแรงม้าของมันหนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้าเนี่ยกดปุ๊บนะครับมันก็จะมาทันทีเลยส่วนถ้าเรายังไม่ต้องการขับช้าๆมันก็จะรอไปก่อนนะครับเราเรียกปุ๊บมันก็มานะครับโดยการทำหน้าที่ของเจ้าตัวเทอร์โบตัวนี้แหละแล้วก็แรงบิดนะครับของเครื่องรุ่นนี้นะมันจะอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรนอกจากประหยัดน้ำมันยังประหยัดภาษีอีกด้วยรุ่นนี้นะครับจ่ายภาษีเพียงแค่ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า บาทต่อปีเท่านั้นเองเอาตอนนี้ก็จะเจ็ดโมงแล้วเดี๋ยวจะไปเตรียมทำเอกสารสั่งแต่งรถนะครับแล้วก็เดี๋ยวถ้ามีอ่าเขาเรียกว่าส่งมอบที่บ้านเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงรวยๆเฮงๆไม่เจ็บไม่จนเดี๋ยวพบกับพี่ต่ายใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ